ข้อ 8 ก็จะเป็นเรื่องอะไรครับงานและพลังงานใช่ไหมปล่อยวัตถุนะครับ นะปล่อยวัตถุมวล60 กิโลกรัม ให้ไหล นะให้ไหล ลงบนพื้นเอียงซึ่งเอียง15 องศากับพื้นราบและวัตถุนี้ นะอยู่สูงจากพื้น4 เมตร อยู่สูงจากพื้น4 เมตรแปลว่าตัวนี้เป็นมุม15 องศาข้างล่างก็จริง นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาให้ระยะตรงนี้มาว่าเป็น4 เมตร โอเคนะครับนะจนถึงพื้นนะจะมีอัตราเร็วเป็น6 เมตรต่อวินาทีจงหาพลังงานความร้อนเนื่องจากแรงเสียดทาน ขออภัยครับข้อนี้ง่ายสุดๆเพราะอะไรครับเพราะตอนอยู่ข้างบนนะครับตรงนี้มีความเร็วต้นถูกไหมตำแหน่งที่1นะความเร็วต้นปล่อยก็แปลว่าความเร็วต้นเป็นเท่าไหร่ ความเร็วต้นเป็น0พอลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่านะจะมีอัตราเร็วเป็น6 เมตรต่อวินาทีก็คือความเร็วปลายเป็น6ใช่ไหมแล้วระหว่างทางเนี่ยไอตัววัตถุก้อนนี้จะโดนครูดหรือโดนอะไรครับแรงเสียดทานคอยต้านถูกไหม แรงเสียดทานคอยต้านแล้วเป็นผลทำให้เกิดความร้อน นะจงหางานนะครับพลังงานความร้อนเนื่องจากแรงเสียดทาน ข้อนี้ใช้อะไรเร็วๆเลย ใช้อะไรแทนค่า ใช้อะไรแทนค่า งานจาก1ไป2ตรงนี้เป็น1ตรงนี้เป็น2จำได้ใช่ป่ะงานจาก1ไป2มีค่าเท่ากับอะไรครับ เดลต้าอะไรครับเดลต้า E รวมจำได้ใช่ป่ะผลต่างพลังงานรวมไงแล้วในข้อนี้มีแค่ศักย์กับอะไร ศักย์กับอะไร ศักย์กับจลน์ใช่ป่ะพลังงานรวมมีอะไรครับพลังงานศักย์ตำแหน่งที่2ลบโทษทีบวกพลังงานจลน์ตำแหน่งที่2ไอ้ตัวนี้คือตำแหน่งตอนหลังลบตอนแรกก็คือพลังงานศักย์ตำแหน่งที่1ลบด้วยโทษทีบวกด้วยพลังงานจลน์ตำแหน่งที่1อันนี้คือพลังงานอะไรครับศักย์กับจลน์2ตำแหน่งถูกไหมแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าตำแหน่งพื้นล่างตัวนี้เนี่ย H2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ0ถูกไหมเพราะฉะนั้น MGH2 หรือ EP2 ก็ไม่มี ตอนแรกความเร็วต้นเป็น0แปลว่าพลังงานจลน์ตอนแรกไม่มีตัดทิ้ง จบแล้วแทนค่าลงไปนะครับตัวนี้คือ EK2 คือเศษ1ส่วน2 MV กำลัง2ลบด้วยอะไรครับลบด้วย EP1 คือ MGH ซึ่ง H ในที่นี้คือระยะตรงนี้นั่นเอง นะแล้วก็จะมีค่าเท่ากับงานที่ทำไมครับเกิดการสูญเสียไปเพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณตัวนี้มันจะต้องออกมาติดลบนะครับมันเกิดการ loss ถูกไหมหรือเกิดการสูญเสียไปนะครับจบแล้วครับเศษ1ส่วน2 m เป็น10ใช่ไหม v ในที่ ขออภัย m เป็น60นะ m เป็น60นะครับแล้ว v ในที่นี้คือ6กำลัง2ลบด้วย mgh ก็คือ60 g อีก10 h เป็น4ไปคิดดูนะครับจะออกมาเป็นลบ 1,320 ไอ้ตัวนี้คือสูญเสียไปเป็นอะไรครับไปเป็นพลังงานความร้อน ง่ายมากเลยนะอันนี้คือข้อสอบ entrance แบบปกตินะครับเพราะนั้นย้ำไว้นะครับว่ากลศาสตร์เนี่ยให้ไปทำไมครับ ให้ไปเน้น นะให้ไปเน้นพวกนี้นะครับจะง่าย ข้อ9ครับ พี่ขอเร็วนะข้อ 9 ครับในข้อ 9 เขาบอกว่าลิฟต์พร้อมสัมภาระมีมวลรวมกันเท่านี้อุปกรณ์ขับเคลื่อนมีกำลังส่ง จงหาความเร็วคงที่ที่มากที่สุด ขณะลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นโดยไม่มีการสูญเสียพลังงาน มีกำลังส่งแปลว่ามี P จงหาความเร็วคงที่คือ V สัมภาระแบกลิฟต์มวลกันเนี่ยนะรวมมวลนะครับเป็น500กิโลกรัมเพราะฉะนั้น mg คือเท่าไหร่ครับ mg คือ 5,000 นิวตัน ถูกไหมเพราะฉะนั้นแรงที่ใช้ยกด้วยความเร็วคงที่ก็คืออยู่ในภาวะอะไรครับ ภาวะสมดุลแรงที่ต้องใช้ยกก็ต้องเป็นเท่าไหร่ด้วยครับ ก็ต้องเป็น 5,000 นิวตันด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้คือประเด็นนะครับที่ต้องรู้นะครับว่าแรงที่ลิฟต์ใช้ยกเนี่ยแรงขึ้นเท่ากับแรงลงหรือสมดุลถ้าสมดุลมันถึงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ได้ ถูกไหมมันถึงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ได้ข้อนี้จบเลยครับ P เท่ากับ F คูณอะไร F คูณ V ง่ายไม่รู้จะง่ายถึงไหนเลยนะ P คือ80นะครับกิโลอะไรครับกิโลวัตต์คือคูณ10ยกกำลัง3 F ในที่นี้คือออกแรง 5,000 นะครับ V คือความเร็วที่ต้องการ ไปคิดเอาเองนะครับ V ที่ออกมานะครับคือ16 เมตร per sec โอเคปะ สังเกตนะน้องสังเกตนะครับว่าความถนัดวิศวะเนี่ยไม่ยากนะไม่ยากขอให้ไล่ step ให้เร็วๆหน่อยเสร็จแล้วไปดูในข้อที่10ท้าทายนะข้อ10นะให้เวลาครึ่งนาทีครับ ข้อ10ให้เวลาครึ่งนาทีพอ1ข้อ10ให้เวลาครึ่งนาทีพอ1 2 3ใครไม่ทันไม่ต้องจดนะดูอย่างเดียวให้เข้าใจแล้วไปดูเฉลยเอาทีหลัง รอกกว้านเส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตรนะครับใช้ดึงตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 1,500 กิโลกรัมขึ้นไปบนเรือสูง10เมตรใช้เวลา2นาทีถ้าแรงตึงเชือกมีขนาดเป็น 12,000 นิวตันจะต้องใช้มอเตอร์กำลังกี่กิโลวัตต์เมื่อมอเตอร์มีประสิทธิภาพ 80% ทุกครั้งที่ทำข้อสอบพี่ย้ำแล้วนะครับว่าให้ดูก่อนว่าโจทย์ถามหาอะไร กำลังของมอเตอร์เป็นกี่กิโลวัตต์ ในโจทย์ข้อนี้มันมีประสิทธิภาพแปลว่าอะไรครับ มันต้องมีกำลังขาเข้าใช่ป่ะ P input แล้วก็มีกำลังขาออกคือ P output โอเคป่ะ นะ P input กับ P output กำลังขาเข้าคือกำลังจากมอเตอร์หรือกำลังจากการทำงานจริง กำลังจากมอเตอร์หรือกำลังจากการทำงานจริง มอเตอร์ ใส่กำลังจากมอเตอร์เข้าไปเป็นขาเข้าจะออกมาทำงานจริงได้ปกติแล้วจะน้อยกว่าโอเคป่ะ นะเพราะฉะนั้นกำลังขาเข้าคือสิ่งที่โจทย์อยากจะได้ถ้าข้อนี้มองไม่ออกก็จะงงแล้วถูกไหม จากนั้นเนี่ยประสิทธิภาพคือ efficiency นะครับคือเขาโจทย์เขาจะให้ตรงนี้มา เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายเลยเอาประสิทธิภาพตั้งครับประสิทธิภาพมีค่าเท่ากับกำลังขาอะไรครับ PO คือ out นะกำลังขาออกหารด้วยกำลังขาเข้าแล้วคูณด้วย100แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ out หาร in ใช่ไหม out หาร in นะครับ จากนั้นทำไงครับ กำลังขาเข้าคือสิ่งที่โจทย์อยากจะได้กำลังขาออกคืออะไรครับ P เท่ากับอะไรครับ P เท่ากับอะไร ก็ดูตรงนี้เลยถือว่าคอนเทนเนอร์ 1,500 กิโลกรัมเนี่ยแปลว่าต้องออกแรงดึงเท่ากับเท่าไหร่ครับ 15,000 นิวตัน เพราะต้องคูณ G เข้าไปเพิ่มถูกปะ M เนี่ยมันเป็น 1,500 คูณ G อีก 10 ต้องออกแรงดึง 15,000 นิวตัน ขึ้นไปบนเรือสูง 10 เมตร ก็คือระยะทางที่ได้เป็น 10 เวลาที่ใช้เป็น 2 นาทีก็คือเวลาที่ได้ต้องเป็น SI unit คือ 120 วินาที โอเคไหมเพราะฉะนั้นเรามี FST เนี่ยก็คืออะไรครับ P เท่ากับอะไร W ส่วน T หรือ FS ส่วนอะไรครับ FS ส่วน T อันนี้ได้แล้วไง จบแล้วครับข้อนี้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นขาออกตรงเนี้ย P out ตรงเนี้ยพี่แทนเป็นอะไรครับ FS ส่วนด้วย T ใช่ป่ะ หาร P ขาเข้านะครับ แล้วก็คูณด้วย 100 มีค่าเท่ากับ efficiency แทนค่าตอบแล้วครับ ที่เหลือไปแทนกันเอาเองนะ efficiency เป็น 80 แทนลงไป แรงที่ใช้เป็นเท่าไหร่ครับ แรงที่ใช้เป็น 15,000 นิวตัน ใช่ไหม S ในที่นี้คือ S เป็นระยะ 10 เมตร เวลาที่ใช้เป็น 120 วินาที เพราะฉะนั้นตัว PI หรือกำลังขาเข้าจะออกมานะครับ 1,250 วัตต์ หรือ 1.25 กิโลวัตต์ ตอบ ง่ายมาก นะออกมาเป็น 1.25 กิโลวัตต์นะครับ 1.25 เพราะนั้นตัวเลือกไม่มีนะ เขียนไปเลยครับ 1.25 ไป นะในชีตพวกเราน่าจะมีแก้แล้วนะ ถ้าไม่แก้ก็แก้ให้พี่ไปเลยนะครับ 1.25 กิโลวัตต์ถัดมาดูข้อที่ 11 ครับ